โรคเรื้อรังที่เราเป็นมานานมันก็ต้องค่อยๆดีขึ้นไปอ่ะอันนี้หมอจะบอกว่าคนไข้ส่วนใหญ่เวลามาจะบอกเลยว่าหมอผมลดยาได้แล้ว
หลักๆคือนอนไม่หลับนอนไม่ค่อยหลับเลยอ่ะตื่นก็ตื่นบ่อยลึกเราก็ไม่รู้ตัว
อารมณ์ต่างๆ
ไม่ค่อยดีอยู่แล้วแหละ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะมันก็มีหงุดหงิดบ้างแล้วที่สำคัญเลยคือเป็นความดันไขมันเบาหวานเป็นมาสักกี่ปีแล้วฮะ
ครับครับ เป็นมานานแล้วเป็นอายุ35 36
เป็นตั้งแต่35ตอนนี้63ใช้ยา
ความดันก็สูง
มาโดยตลอดเลยไขมันก็เริ่มมาความดันก็เริ่มมาเป็นโรคเรื้อรังเราก็ต้องคุมอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ
ซึ่งตั้งแต่ประมาณ5ปีที่ผ่านมาก็คือมีการได้ใช้พวกยาที่ช่วยลดต่างๆด้วยเนาะเบาหวานก็กินมา50ปีอ่ะไขมันก็กินมา35ปีอ่ะมันเคยคุมได้ไหมคะ
ครับ ก็ยังไม่ค่อยได้นะนี่นะ
ค่ามันสูงตลอดเลยเนาะเราได้มีโอกาสมาดูแลกันเนาะหมอก็มีโปรแกรมเนาะการปรับสมดุลฮอร์โมนต่างๆจริงๆฮอร์โมนมีหลายตัวด้วยนะที่ดูแลไม่ใช่แค่ฮอร์โมนเพศชายนะดูแลกันหลายกลุ่มนอนหลับดีขึ้นไหมคะ
สูงครับ ครับ ดีดีฮะครับ
ดีเนาะนอนหลับดีขึ้นความเครียดการจัดการความเครียดต่างๆก็
ครับ ก็โอเคนะดีขึ้นดีขึ้น
รู้สึกผ่อนคลายขึ้น
ครับ
มันดีเลยแหละเพราะมันสะท้อนผ่านผลเลือดมาเลยค่ะล่าสุดนี้พี่ตรวจเลือดเนาะค่าต่างๆดีขึ้นเยอะไหมคะ
ดีขึ้นเยอะเลยฮะ
ดีขึ้นเยอะมากจนคุณหมอหยุดยาไปให้หลายกลุ่มเลยอะใช่ไหมยาเบาหวานกินมา 50ปี
ใช่ใช่ใช่หยุด เบาหวาน ก็หยุดแล้ว
หยุดแล้วอ่ะได้หยุดอ่ะ
ครับ ครับ
น้ำตาลสะสมมาก่อนอันนี้ปีที่แล้ว7ตรวจเดือนที่แล้วเนี่ยเหลือ
5.6
5.62 เองดีมากเลยแล้วก็คอเลสเตอรอลลดลงมาเหลือ109ไตรกลีเซอไรด์เมื่อก่อนอันนี้ตัวเด็ดเลย305มาก่อนตอนนี้เหลืออยู่
ครับ ครับ กว่า ครับครับ สี่ ครับครับ
45 HDL ไขมันดี36ตอนนี้เพิ่มด้วยนะ
อ๋อ
43สมัยก่อนออกกำลังกายก็ตลอดเนาะเพิ่มไหมคะพี่
ไม่
ไม่เพิ่มนะแต่อันนี้เพิ่มได้นะเนี่ยแหละช่วงนี้แหละที่เราพยายามดูแลกันนะแล้วก็
ครับ ครับ
LDL ลดเหลือ48อะ
อ๋อครับครับ
คือเขาเรียกว่าเนี้ยบตามค่าเลยอะเบาหวานได้หยุดยาแล้วความดันเป็นไงคะจากที่เมื่อก่อนกินมา35ปีอะมันลดได้ยาไขมันอะณอนาคตได้ลดแน่เพราะค่าดีสุดๆเหมือนกับเวลาเรามาดูแลเกี่ยวกับเรื่องนอนไม่หลับเนาะนอนไม่หลับเรื่องมีความเครียดแต่ผลพลอยได้ที่เราได้คือโรคเรื้อรังเราดีขึ้นหมดเลยมันกำลังสะท้อนว่าร่างกายเราดีขึ้นร่างกายเราดีขึ้นพอพี่นอนหลับพี่ก็ไม่เครียด
ครับ ผมก็ไม่คิดนะว่ามันจะลดค่าเออไม่คิดไม่เคยคิด
ลดได้ขนาดนี้ใช่ไหมใช่ เวลาเราปรับสมดุลฮอร์โมนอะฮอร์โมนมีหลายกลุ่มเนาะแล้วเราไม่ได้ปรับแค่สมดุลฮอร์โมนเราลดการอักเสบภาพรวมร่างกายด้วยเราลดความเครียดสะสมด้วยพอเราดูแลคู่กันไปหลายอย่างอะเหมือนร่างกายมันดีขึ้นอะซึ่งอันนี้เห็นชัดเลยเวลาคนไข้มาดูแลนะเวลาร่างกายเราเครียดอะนอนไม่หลับเราเครียดร่างกายเขาต้องการใช้ฮอร์โมนเพื่อต้านความเครียดเหล่านี้นะคะร่างกายจึงพยายามผลิตคอเลสเตอรอลเพิ่มสมมุติว่าร่างกายเราผลิตคอเลสเตอรอลเพิ่มแต่เราไปกินยาลดคอเลสเตอรอลด้วยเนาะมันก็เอามาผลิตฮอร์โมนต้านเครียดไม่ได้ร่างกายก็เลยผลิตอยู่นั่นแหละแต่พอเรามาดูแลกันไปเรานอนหลับดีความเครียดเราน้อยลง
ครับ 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 ครับ
ฮอร์โมนกลุ่มฮอร์โมนเพศชายฮอร์โมนต้านเครียดที่หมอดูแลให้ไปอะค่ะกลุ่มพวกนี้ลดความเครียดได้พอลดความเครียดร่างกายมันไม่เครียดแล้วอะมันก็ไม่จำเป็นต้องผลิตคอเลสเตอรอลเยอะ
ครับ อ๋อครับ
ไม่จำเป็นต้องผลิตไตรกลีเซอไรด์เยอะมากแล้วก็เลยทำให้ค่าต่างๆดีขึ้นการเผาผลาญดีน้ำตาลก็เลยลงพวกนี้ดีเลยแล้วก็ความดันก็ต้องดีขึ้นพี่ไปโรงพยาบาลมากี่รอบแล้วในช่วง50 ปีนี้
โอ้ยนานแล้วนาน <laughs> หลายครั้ง
แต่ว่าไม่เคยเห็นผลเลือดแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ไม่เคยไม่เคยครับ
เพราะฉะนั้นใครที่เป็นโรคเรื้อรังต่างๆเนาะหรือว่ามีปัญหาเนี่ยความเครียดนอนไม่หลับต่างๆมาดูแลแบบเนี้ย
ครับก็ดีดีฮะดี
ใช่ไหม
ครับ
ก็เป็นการช่วยที่ดีก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะหมอคิดว่าเราจะได้ทั้งร่างกายเรากลับคืนมาแล้วก็ร่างกายจะได้ไม่ต้องใช้ยาเคมีมากจนเกินไป